สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะเป็นการเฉลยการบ้านที่ผมได้มอบหมายไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็การบ้านอันนี้นะครับจะเป็นการบ้านอันที่1นะครับที่ผมได้มอบหมายให้นักศึกษาไปทำมานะครับ เริ่มจากการที่มีการกำหนด alphabetic sequence นะครับเป็น A บวก C บวก B บวกนะครับ จากนั้นก็ลำดับถัดมาก็จะเป็น A ลบ B ลบ แล้วก็ C ลบนะครับ ซึ่งจุดแตกต่างจากที่ผมสอนไปครั้งที่แล้วก็คือว่า ตัวกระบอกสูบที่3เนี่ยมันจะมาเป็นลำดับต่อจาก A บวกนะครับ ทีนี้ก็จะดูว่านักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะประยุกต์นะครับความรู้ที่ผมสอนไปเนี่ยไปดีไซน์วงจรได้หรือเปล่านะครับ วิธีการก็เหมือนเดิมเลยครับ นักศึกษาก็เอาตรงนี้นะครับมาเขียน Signal Flow Diagram ขึ้นมาก่อนนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ จากนั้นนะครับนักศึกษาก็ทำการกำหนดนะครับรหัสอุปกรณ์นะที่จะทำให้มันสั่งงานเป็นลำดับต่อกันนะฮะเริ่มจากการที่ผมจะกำหนดตัวสวิตช์นะครับที่เป็นตัว start วงจรเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ 1.2 นะครับ จากนั้น ก็จะส่งผลนะครับให้ A นะครับเคลื่อนที่ออกนะครับ ต่อมานะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะดูว่า อะไรที่จะส่งผลให้ C เคลื่อนที่ออกนะครับ C คือกระบอกสูบอันที่3เนาะ ฉะนั้นตัวเคลื่อนที่ออกเนี่ยก็จะเป็นจุดเลขคู่นะครับ ก็เป็น 3.2 นะครับ ก็จะได้ว่าอันนี้เป็น 3.2 นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราก็โยงไป หรือเราจะเขียนไว้ตั้งแต่แรกก็ได้นะครับ อย่างนี้เนาะ จากนั้นนะครับ B เคลื่อนที่ออกนะครับ ก็จะเป็น 2.2 นะฮะ 1.3 นะครับ ที่ส่งผลให้ A เคลื่อนที่เข้านะครับ เห็นไหมครับ เวลาผมดูผมก็จะดูลักษณะนี้เนาะ มันจะได้ง่ายนะครับ จากนั้นนะครับ B เคลื่อนที่เข้าก็จะเป็น 2.3 นะครับ C เคลื่อนที่เข้าก็จะเป็น 2 โทษทีครับ เป็น 3.3 นะครับ ทีนี้ตรงนี้เหมือนเดิมครับ อะไรที่ส่งผลให้ A เคลื่อนที่ออกนะครับ ก็จะได้เป็น A เป็นกระบอกสูบที่1เนาะ จุด เคลื่อนที่ออกก็จะเป็นเลขคู่นะครับ ก็เป็น 4 เนื่องจากว่า 1.2 เราใช้ไปแล้วนะครับ ก็จะเป็น 1.4 นะ เป็นลักษณะนี้นะครับ เราก็จะได้ Signal Flow Diagram ออกมานะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะเอามาเขียนเนาะว่า อันนี้เป็นกระบอกสูบ A นะครับ กระบอกสูบ B กระบอกสูบ C หรือใครถนัดเป็นตัวเลข เราก็อาจจะเขียนเป็น 1.0 ก็ได้นะครับ 2.0 3.0 ก็ได้นะครับ ทีนี้ผมก็จะวาง roller นะครับ ตัววาล์วลมเนี่ยดักไว้ทั้งขาไปแล้วก็ขากลับนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะได้ว่าไอ้ตัวนี้นะครับจะเป็นวาล์ว5/2 นะครับ เนาะที่เอาไว้เป็นเมนวาล์วนะครับ เราก็จะต่อวงจรมัน ต่อวงจรไว้รอเลยก็ได้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ main valve ตัวนี้นะครับ ก็กำหนดรหัสให้มันนะครับ เป็น 1.1 นะครับ ตัวที่ 2 ก็เป็น 2.1 ตัวที่ 3 ก็เป็น 3.1 นะครับ จากนั้นนะครับ นักศึกษาก็มาเขียนนะครับว่าไอเนี้ยนะครับเป็นตัว push button ที่เอาไว้เป็นตัว start ระบบนะครับ ก็เป็น 1.2 นะครับ เหมือนที่เราได้ตั้งไว้ตั้งแต่แรกนะครับ เป็นตัว start ระบบนะครับ ก็คือตัวนี้ตัวเดียวกันนะครับ จากนั้นนะครับ เราใช้ roller เนาะ เราก็จะเขียนนะครับ อย่างนี้เนาะ เป็น roller ทิ้งไว้นะครับ ส่วนมันจะถูกกดยังไงค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ ก็เขียนขึ้นมาก่อนนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ทีนี้นะครับ นักศึกษาก็ทำการต่อแหล่งจ่ายนะครับ ต่อแหล่งจ่ายนะครับ มาที่ตำแหน่งปกติของวาล์วนะครับ ลักษณะนี้ นักศึกษาอาจจะลากแหล่งจ่ายเนี่ยไปเพื่อรอการสั่งงานทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ทีนี้นักศึกษาก็กำหนดรหัสอุปกรณ์นะครับว่าตัว roller valve แต่ละตัวเนี่ยมันมีรหัสอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ส่งผลให้ A เคลื่อนที่ออกนะครับ เราก็จะกำหนดรหัสอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเป็น 1.4 นะครับ เหมือนที่เรากำหนดไปก่อนหน้านี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ส่งผลให้ A เคลื่อนที่เข้า กระบอกสูบ A เคลื่อนที่เข้า ก็จะเป็นตัวเลข 1.3 นะครับ เหมือนที่เรากำหนดเมื่อสักครู่เลยนะครับว่า 1.4 ส่งผลให้ A เคลื่อนที่ออกนะครับ 1.3 นะครับ ส่งผลให้ A เคลื่อนที่เข้า อย่างเงี้ยครับ หรือถ้าเราพิจารณาตรงนี้นะครับ ถ้าเราพิจารณาคู่นี้ เราก็จะเห็นว่าไอ้ตัวเนี้ยนะครับ มันส่งผลให้ B เคลื่อนที่ออก B เคลื่อนที่ออกก็คือวาล์วลมหมายเลข 2.2 นั่นเองนะครับ พิจารณาอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็น 2.3 นะครับ 3.2 อันนี้ก็จะเป็น 3.3 นะครับ ทีนี้นะครับ เราก็พิจารณาต่อว่า A เคลื่อนที่ออกเนี่ยมันไปชนอะไรนะฮะ A เคลื่อนที่ออกเนี่ยนะฮะ มันก็จะมาชน 3.2 สังเกตดูนะครับ เมื่อ A เคลื่อนที่ออกนะครับ มันจะมาชน 3.2 ฉะนั้นเราก็จะเขียน 3.2 เนี่ยใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับ ก็จะเป็น 3.2 มาใส่ตรงนี้นะครับ B เคลื่อนที่ออกนะครับ B เคลื่อนที่ออกจะมาชน 1.3 เราก็มาเขียนตรงนี้เป็น 1.3 นะครับผมก็เขียนไล่ step นี้ไปเลยนะครับ ทีนี้ A เคลื่อนที่เข้าล่ะ A เคลื่อนที่เข้ามาชน 2.3 นะครับ เราก็จะได้ว่าอันนี้เป็น 2.3 นะฮะ ผมก็ไล่ step นี้ไปเลยนะครับ B เคลื่อนที่เข้ามาชน 3.3 แล้วก็ C เคลื่อนที่เข้ามาชน 1.4 นะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะดูว่าตัวไหนมันถูกอันเนี้ยกดอยู่ใน step แรกนะครับ เราก็จะเห็นว่าที่ผมวงไว้เนี่ย มันจะถูกเหยียบวาล์วลมไว้นะครับ ฉะนั้น ตัวนี้นะครับเริ่มตั้งแต่ 2.3 ก่อน 2.3 ก็จะถูกกดนะครับ มีอะไรอีก มี 1.3 ถูกกดนะครับ มีวาล์ว 1.4 ใช่ไหม เดี๋ยวนะ 1.3 ไม่ถูกกดเนี่ย แป๊บหนึ่งผมเช็คก่อน 3.3 โอเค มี 2.3 ที่ถูกกด มี 3.3 นี่ตัวนี้จะต้องถูกกดนะครับ 3.3 ถูกกดนะครับ จากนั้นเหลืออีกตัวหนึ่ง ก็เป็น 1.4 นะครับ ตรงนี้ถูกกดนะครับ 1.4 1.4 ถูกกดนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะลากวงจรนะครับ สายลมเข้าไปต่อเนาะ ทีนี้ตัวที่ถูกกดเนี่ยเราก็จะต่อเข้าตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันถูกเลื่อนห้องนะครับ ปกติตำแหน่งปกติมันอยู่นี่เนาะ ทีนี้พอมันถูกกดเนี่ยมันก็เลยถูกเลื่อนห้องมา มันก็เลยจะต้องต่อในลักษณะ ตรงนี้นะครับ เป็นตำแหน่งทำงานของมัน จากนั้นนะครับนักศึกษาก็ ลากเส้นลักษณะนี้นะครับ มาต่อนะครับ จุดนี้ต่อกับแหล่งจ่ายลมนะครับ อันนี้เป็นรูระบายลมทิ้งนะครับ เดี๋ยวผมลากไปเรื่อยๆเลยนะครับ นักศึกษาก็พิจารณาตามสเต็ปเดิมที่ผมสอนไปนะครับ ผมก็จะได้ลักษณะนี้ออกมาเนาะ เราก็ปกติถ้าทำในโปรแกรมนะครับ มันจะมี จุด dot นะครับ เป็นแสดงว่ามันถูกต่อลมนะครับ ต่อที่ connection นะครับ เป็นตัว connection ต่อลมนะครับ ก็จะได้วงจรลักษณะนี้ออกมาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเฉลยการบ้านข้อที่ 1 ที่ผมมอบหมายให้นักศึกษาไปทำเนาะ ภาพรวมก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูเฉลยการบ้านข้อถัดไปใน